สนับสนุนโดย ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรสกัดจากอุ้ยอันโอสถ แก้ไข้ แก้ร้อนใน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เลือกความอร่อยแบบไทยแท้ เลือกรอยไทยแบบว่าน รอยไทย ใครทำก็อร่อย
มีคนสงสัยกันเยอะนะครับว่าทำไมโครงการเราชนะที่ให้เงินช่วยเหลือ สามพันห้าร้อย บาท สอง เดือนรวมเป็น เจ็ดพัน บาทนั้นถึงไม่จ่ายเป็นเงินสดนะครับแล้วก็คนที่ใช้สมาร์ทโฟนไม่เป็นไม่มีแอปเป๋าตังจะใช้ยังไงเนี่ยนะฮะจนกระทั่งวันนี้ครับทางรองนายกรัฐมนตรีคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชานะครับก็ออกมาโพสต์
ค่ะ
เฟซบุ๊ก ชี้แจงไล่เรียงกันไปทีละข้อนะฮะโดยทางรองนายกบอกนะครับว่ากลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยส่วนใหญ่นะฮะจะอยู่ในกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสามล้านแปดแสนคนซึ่งไม่ต้องลงทะเบียนเราชนะนี่นะฮะรองนายกบอกครับไม่ต้องลงทะเบียนแต่จะได้รับเงินโอนเข้าบัตรโดยตรงส่วนคนที่อาจจะไม่มีทั้งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่มีสมาร์ทโฟนก็ประสานงานเหมือนกันกับธนาคารของรัฐที่มีสาขาครอบคลุมทั่วประเทศให้ช่วยอำนวยความสะดวกให้คนกลุ่มนี้ลงทะเบียนได้ซึ่งทางธนาคารของรัฐเองก็ยืนยันมาแล้วว่าทำได้นะครับทางรองนายกสุพัฒนพงศ์ก็บอกว่าได้มีการวางรูปแบบให้มีเวลาลงทะเบียน สิบห้า วันตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ดังนั้นคนที่มีสิทธิ์ตามเงื่อนไขโครงการเช่นไม่เป็นข้าราชการไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ของพรบประกันสังคมมีรายได้พึงประเมินไม่เกิน สามแสน บาทจะมีเวลาพอครับจะมีเวลาพอที่จะไปรับความช่วยเหลือในการลงทะเบียนที่รองนายกบอกว่า สิบห้า วันทีนี้อีกคำถามหนึ่งก็คือว่าที่ จ่ายเนี่ยผ่านแอปเป๋าตังค์นะครับไม่จ่ายเป็นเงินสดเนี่ยเป็นเงินสดหน่อยได้ไหมสำหรับบางคนที่เขาอยากจะได้เงินสดจริงๆเนี่ยนะฮะคือเรื่องนี้นะครับทางรองนายกก็บอกนะครับว่ากำลังอยู่ในช่วงสถานการณ์การระบาดของโควิด
ค่ะ ค่ะ อืม
สิบเก้า นะครับการสัมผัสธนบัตรเป็นเหตุที่อาจทำให้ติดเชื้อโควิดได้ รองนายกบอกอย่างนี้นะฮะว่าถ้าเกิดเอามือไปจับแบงค์นะจับแบงค์ที่ส่งต่อกันไปหลายมือเนี่ยอาจจะเพิ่มความเสี่ยงหรือเปล่า
อืม อืม
อาจจะเพิ่มความเสี่ยงที่อาจจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับแล้วนอกจากนี้นะครับทางรองนายกยังบอกว่าจะได้เป็นการลดความแออัดของประชาชนจำนวนมากนะครับที่จะไปต่อคิวกดเงินสดออกจากตู้ เอ ที เอ็ม เพื่อสนับสนุนมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของทางกระทรวงสาธารณสุขนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าจะได้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจรากหญ้าให้เงินเนี่ยหมุนเวียนอยู่ในชุมชนเพราะร้านค้าที่รับซื้อหรือว่ารับบริการก็จะเป็นร้านเล็กๆมีเป้าหมายที่จะช่วยเหลือคนตัวเล็กให้เงินเนี่ยหมุนหลายต่อหลายรอบแบบนี้แล้วก็ช่วยอาชีพนะฮะไม่ว่าจะเป็นอาชีพมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะฮะแท็กซี่แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเนี่ยนะฮะอันนี้เป็นการชี้แจงของรองนายกแต่คุณนรินทร์ฮะเห็นว่า บางคนก็ยังคงตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่ามันจะขนาดไหนกันที่จะแจกเป็นเงินสดไม่ได้
สมมุติว่าเราตั้งด้วยความคิดว่าเราต้องการจะแจกเงินสดจะมีวิธีการไหม
อืม
คิดแบบนี้นะคะ คือคิดแบบคุณปริญญาพานิชภักดิ์ค่ะ เขาพูดไว้แบบนี้คุณผู้ชม คือเราเนี่ยถามว่าประเด็นนี้มันดราม่ากันซะเหลือเกินเรื่องของเงินสดไม่เงินสด คุณปริญคิดยังไงนะคะ คุณปริญเนี่ยบอกว่ากระทรวงการคลังต้องปรับ ปรับให้คนไทยที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเข้าถึงเงินเยียวยาได้ ต้องหยุดคิดแทนคนไทยมากเกินไป คือให้อิสระเขาสิในการบริหารเงินของเขาเอง และต้องมีทางเลือกให้เขารับแบบเงินสดได้ด้วย เพื่อจะได้สะดวก แต่สามารถสร้างแรงจูงใจให้เขาเลือกรับทางดิจิทัลได้ด้วยเหมือนกัน คือคนเนี่ยกลัวโควิดเขาระวังกันอยู่แล้ว
ครับ
คลังนั่นแหละต้องไปบริหารจัดการให้คนที่เลือกรับเงินสด มารับอย่างมีระเบียบขั้นตอน ถ้าระวังโควิดทำแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าโอ้โหไปปิดกั้นช่องทางการจ่ายเงินเยียวยาไม่ยอมให้เป็นเงินสดเลย แบบนี้คนเขาก็วีนกันหมด
ครับคือมองว่าเงินสดเนี่ยมันไม่ได้เสี่ยงขนาดนั้น
ใช่ไหม
อืม
อ่า
มันสามารถคุมความเสี่ยงของโควิดได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่รองนายกบอ
ค่ะ
อ่า
กว่าเรื่องคนไปแห่ไปกดเงิน
ค่ะ
อืม
ที่ตู้ เอที
อ่า
เอ็ม หรือว่าคนจับเงินสดเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าทุกวันนี้เนี่ยชาวบ้านชาวช่องเขาก็ยังคงใช้เงินสดกันอยู่พอสมควรความเสี่ยงมันก็พอจะมีอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมฮะคุณปรินทร์ก็เลยเหมือนกับเสนอนะบอกว่าคือควรจะมีวิธีแหละควรจะมีวิธีบริหารจัดการให้คนที่เลือกรับเงินสดมารับได้อย่างมีระเบียบรับได้เป็นขั้นเป็นตอน
อืม
อ่าเสร็จแล้วหลังจากนั้นค่อยผลักเขาไป
ค่ะ
หรือว่านำเสนอเขาไปเข้าสู่ทางดิจิทัล
อืม
อ
ใช่
อ
า
คือการรณรงค์ก็เป็นสิ่งที่ดีใช่ไหม
่า ใช่
ค่ะ
ให้ใช้สมาร์ทโฟน
ค่ะ
อืม
ให้ใช้แอปพลิเคชันเพราะว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตยังไงก็ต้องมาอยู่แล้วแต่เรื่องของการเยียวยาเนี่ย
ค่ะ อืม
คือก็ต้องแยกทั้งสองฝ่ายนะสองฝั่งนะอืม
ใช่ คือมันจะไม่ครอบคลุมไง บางคนที่ไม่เก่งทางเทคโนโลยี หรือไม่ได้มีสมาร์ทโฟนดีๆเนี่ยแทบจะเข้าถึงไม่ได้เลยนะคะ
ครับ
นะอ่ะแล้วก็เป็นดราม่าเรื่องของเราชนะอีกเรื่องหนึ่งค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่ามาตรการที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยต้องการจะช่วยเหลือก็คืออาชีพอิสระแรงงานนอกระบบหรือคนที่มีรายได้น้อยนะคะ ทีนี้คนที่มีประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม แน่นอนคุณจะไม่สามารถใช้สิทธินี้ คนที่มีประกันอยู่ก็เลยร้องกันเข้ามาเยอะเลยว่าทำไมล่ะทำไมฉันถึงไม่ได้สิทธินี้ มีคำชี้แจงนะคะ เพราะว่าหลายคนตั้งคำถามถามไปเยอะเลยค่ะ บอกว่าเราอยู่ในกลุ่มประกันตนมาตรา สามสิบสาม ทำไมเราไม่รับความช่วยเหลือจากรัฐเลยนะคะ กรณีที่เราก็ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกัน มีคำชี้แจงแบบนี้ค่ะ ผู้ที่อยู่ในประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม เนี่ยมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยากรณีว่างงานจากเหตุสุดวิสัยโควิด สิบเก้า ระลอกที่สอง ซึ่งเงินเยียวยานี้จะจ่ายกับลูกจ้างที่อยู่ในประกันสังคมมาตรา สาม